มาอีกหนึ่งเคสนะครับ ตัวนี้เป็นกรอบ ic berlin เนาะลูกค้าตัดไปใช้งานประมาณหกเดือนนะครับ เข้ามา Spa แว่นนะครับ ตัวนี้ Spa เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการประกอบนะครับผม ขั้นตอนประกอบก็ไม่ได้ยากนะครับผม ใส่ไว้ด้านบนก่อนนะครับ แล้วก็มาใส่ตรงหัวเนาะ โอเค แล้วก็ไล่นะครับ ไล่จากหัวท้าย เรียบร้อยหนึ่งครั้งแล้วใส่กิฟต์นะครับ ic berlin จะมีกิฟต์ทุกตัวนะครับ ขาตัวนี้เป็นขาหกมิลนะครับ ใส่ขาก็ง่ายๆนะครับผมแบบนี้เลย อันนี้เลยใส่ขาหนึ่งข้างครับผม ปีกซ้ายเข้ามาโอเคเราใส่เหมือนเดิมครับ ดันเข้ามาดันเข้ามาให้ตรงเขี้ยวพอดีนะครับ ก็จะเป็นล็อก ง่ายๆเลยเหมือนเดิมครับ พับลงไปปึ๊บเรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับผมเคสนี้เป็นกล่อง ic berlin เข้ามา Spa แว่นนะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ผมสามารถเข้ามาที่หน้าสาขาได้เลยนะครับ